สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าฝนเต็มตัวนะในช่วงเราต้องรู้ผมมีเรื่องราวการเดินทางครับของ Ford Ranger STORMTRAK นะครับมาฝากท่านผู้ชม สถานที่ต่างๆที่จัดขึ้นในทริปนี้สวยงามไม่แพ้ต่างประเทศนะครับติดตามรับชมครับว่าปลายทางของการเดินทางในครั้งนี้กับ Ford Ranger STORMTRAK จะอยู่ที่ไหนครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับผมไปเจาะลึกรถใหม่มานะครับกับ Honda Accord Gen.11 รวมถึงข่าวการเปิดราคาจำหน่ายของรถจีนครับทั้ง BYD และ Great Wall Tank นะครับและสุดท้ายนะครับในช่วงของรู้ก่อนขับกับ อีซูซุครับท่านผู้ชมครับจะเป็นเรื่องราวของถังดับเพลิงติดรถครับไปดูกันครับว่าถังดับเพลิงติดรถนั้นมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนเมื่ออยู่ในรถครับผมท่านผู้ชมครับ Ford Ranger STORMTRAK กับเส้นทางท่องเที่ยวสวยๆรออยู่หลังโฆษณาครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
Mazda 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
วันนี้ผมมีรถจาก Ford ครับ Ford Ranger STORMTRAK ครับเอามาเป็นพาหนะในการเดินทางนะครับไปหา location สวยๆถ่ายทำแล้วก็ทดสอบรถคันนี้เลยนะครับปลายทางวันนี้ครับเราไปที่ใกล้ๆเมืองกรุงนะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีกับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับสำหรับยานพาหนะในครั้งนี้กับ Ford Ranger STORMTRAK นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเอามาเดินทางไกลเป็น100 กิโลนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราได้ผ่านมือกับเจ้ารถ Ford Ranger เนี่ยมาหลายทริปแล้วนะครับทั้งในตัวของ Wildtrak เองในตัวของ Raptor ในตัวของ Everest ทั้งในเมืองไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศแต่วันนี้เราจะใช้ระยะทางวิ่งที่ค่อนข้างไกลหน่อยนะครับประมาณสัก100 กิโลเมตรโดยประมาณครับกับรถ รุ่นที่ต้องบอกว่าท็อปเหนือท็อปนะครับท็อปเหนือท็อปยังไง Stormtrak นั้นถ้าเกิดว่าเทียบกับพื้นฐานของรุ่นท็อปของ Ranger นะนั่นคือ Wildtrak Stormtrak เนี่ยจะเหนือกว่า Wildtrak อยู่ซึ่งมันมี option ที่แตกต่างไปค่อนข้างจะพอสมควร และราคาที่มันต่างไปจาก Wildtrak นะครับโดยประมาณแล้วประมาณสัก 80,000 เศษ 80,000 บาทโดยประมาณนะครับค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,400,000 บาท 1,399,000 นะครับเป็นราคาของ Stormtrak ในขณะที่ตัวของ Wildtrak นั้นอย่างที่ผมบอกถูกกว่า 80,000 และการที่ถูกกว่า 80,000 เนี่ยตัวของผลต่างนี้มีอะไรที่มันต่างกันบ้างเริ่มจากหน้ารถเลยนะครับตัวของไฟเนี่ย ไฟเขาจะมี LED ที่ส่องสว่างมากกว่าของ Wildtrak เขาเรียกว่าเป็นระบบ AUX LED ตรงนี้นะครับที่มีเติมเต็มเข้ามา มีในส่วนของสีแดงที่เติมในส่วนของหน้ากระจังชายล่างนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Stormtrak รอบๆคัน นอกจากนั้นแล้ว หนึ่งอย่างที่แตกต่างนั่นก็คือขนาดของล้อตัว Wildtrak นั้นนะครับใช้ขนาดล้ออยู่ที่18 นิ้วส่วน Stormtrak จะเป็นขนาด20 นิ้วนะแล้วก็แม็ก มีสีสันที่สวยงามนะครับในขณะขับขี่เนี่ย ก้านสีแดงที่อยู่ บริเวณด้านในวงล้อของล้อแม็กเนี่ยนะครับเขาจะหมุนแล้วทำให้เกิดสีก็สวยงามดีสีสัน ให้สีสันไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็ดูสดใสไปอีกแบบนะ ตัวของ Stormtrak ที่ยังมีความแตกต่าง นั่นคือในเรื่องของชุดแต่งที่มีเติมเต็มเข้ามาครับ 1. ตัวของ roof rack ที่อยู่ด้านบนหลังคารับน้ำหนักได้ประมาณ80 กิโลกรัมนะครับปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ 2. ตัวของม่านไฟฟ้าที่ใช้ปิด กระบะท้ายนะครับที่มีแตกต่าง 3. roll bar ทรง A ที่อยู่ด้านหลังปรับเลื่อนระยะได้นะครับตรงนี้ที่เป็นชุดแต่งเสริมเข้ามาให้ Stormtrak นั้นมีมากกว่า อันนี้เป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกที่แตกต่างนะครับภายในก็จะมีในเรื่องของสัญลักษณ์ Stormtrak เหมือนกันนะครับทั้งภายนอกและภายในรวมถึงปักฉลุด้วยด้ายสีแดงดูสปอร์ตไปอีกแบบนะครับเบาะนั่งเป็นหนังนะปรับไฟฟ้าด้วยแถวหน้าแถวหลังเนี่ยมีการปรับในส่วนของพนักพิงนะครับให้มีความลาดชันที่เทลงไปเพิ่มเติมทำให้การเดินทางระยะทางไกลๆนั้นนะครับเบาะนั่งแถวหลังเนี่ย ลดการเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ไปได้คือเขาสามารถปรับเปลี่ยนอิริยาบถได้มากขึ้นนะครับตรงนี้ในส่วนของมาตรวัดครับก็แสดงการทำงานได้หลายรูปแบบนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเราโชว์การทำงานในเรื่องของวัดรอบกับ ความเร็วอยู่ ในส่วนของเทคโนโลยี ADAS นะไอ้พวกระบบเตือนต่างๆพร้อมปกป้องต่างๆเนี่ย Adaptive Cruise Control นะครับ ตามรถคันหน้าได้ยาวๆเลยทางโค้งองศาไม่มากนักก็ยังไปได้นะครับมีเตือนออกนอกเลนพร้อมดึงกลับ Blind Spot มีมาให้นะครับก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยมีมาให้พร้อม กล้องบันทึกภาพ ที่เป็น ที่มาของตัวช่วยจอดก็มีมาให้นะ คือครบถือว่าเป็นกระบะที่ ออปชั่นไม่ต่างจากรถเก๋งนะครับออปชั่นหรูๆทั้งนั้นตัวของภาคบันเทิง แล้วการเชื่อมต่อของ สมาร์ทโฟน เป็นระบบปฏิบัติการของ Sync 4 นะครับรุ่นล่าสุดเวอร์ชันล่าสุดที่อัปเกรดมาแล้ว การ delay ของการสั่งการต่างๆเนี่ย แบบเดียวกับโทรศัพท์มือถือเลย โหมดปกติโหมดหญ้าโหมดลุยหิมะโหมดลุยหินลุยโคลนมีมาอยู่แล้วใน Wildtrak ก็มี นะครับแต่ตรงนี้เนี่ย ที่จะตกเป็นรองในส่วนของ Raptor นั่นคือ Baja Mode คุณผู้ชมครับก็เริ่มใกล้ถึงปลายทางขึ้นแล้วนะครับ สภาพเส้นทางเริ่มมีเนินชันนะฮะเริ่มมีทางโค้งเยอะขึ้น พวงมาลัยของFord Ranger ที่ set up มาค่อนข้างจะแม่นนะระยะฟรีค่อนข้างจะน้อยเลยแล้วก็ เรื่องการปรับเซตช่วงล่างผมค่อนข้างจะชอบหน่อยเพราะว่ามัน หนึบๆหน่อยนะครับ set up มา ทำช่วงล่างมาดีนะถึงแม้ว่าไม่ต้องถึง performance สูงๆอย่างช็อคอัพฟ็อกในตัวของ Raptor นะฮะ เรื่องเส้นทางกับสภาพ เส้นทางตรงนี้นะ ตอบโจทย์การใช้งานได้ สบายๆเลยนะครับ เอาละครับลองตัวของระบบช่วงล่างกันบ้างครับ สภาพเส้นทางตอนนี้นะเป็นทางคดเคี้ยว ระยะทางประมาณ 5-6 กิโลเมตรโดยประมาณครับก็ ระบบช่วงล่างนะผมก็ยังมั่นใจอยู่แล้วก็เจอเส้นทางอย่างเงี้ยมันขับสนุกนะฮะ อีกอย่างหนึ่งตัวของระบบเกียร์เนี่ยที่มีบวกลบตรงนี้นะครับ เราปรับอัตราทดให้มัน เหมาะสมได้ตอนนี้สักเริ่มคุ้นแล้วครับคือเขามีเงื่อนไขนิดนึงตรงที่ว่าจะเข้า ในส่วนของโหมด M เนี่ยนะ มันต้องกดปุ่มไม่สามารถบวกลบที่ตำแหน่งคันเกียร์ได้เลยนะครับต้องเปิดระบบกันก่อนนะฮะ คือพอคุ้นชินแล้วก็เรียบร้อย ทำงานใช้งานก็ กับสภาพเส้นทางแบบนี้ก็สนุกขึ้นนะครับการขับรถนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงที่หมายแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี และต่อจากนี้ไปเราจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางออฟโรดกับ Terrain Management System ครับ สภาพเส้นทางก็เป็นฝุ่นๆหน่อยฮะแต่ว่าจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับมีเรื่องของหินด้วยก็เดี๋ยวตรงนี้ผมใส่ 4 High ไปก่อนนะครับจริงๆแล้ว Terrain Management System เนี่ยที่บอกว่า มีน้อยกว่าตัวของ Raptor นะครับในส่วนของ Baja Mode แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถสั่งการได้จากสวิตช์ต่างๆบริเวณนี้นะครับ หลายๆอย่างที่ผมบอกพอเรากดควบคุมไปปุ๊บนะครับ หนึ่งอย่างที่ทำงานนี่เลยกล้องมาแล้ว เขาเรียกว่า Monitor Off Road หรือว่า Off Road Monitor นั่นเอง ในกรณีที่เราเข้าเส้นทางที่เป็นหินนะครับเส้นทางที่ชำรุดทรุดโทรมเนี่ย เราสามารถเอาดวงตาจากกล้องมองภาพตรงนี้นะครับมอง สภาพแวดล้อมของเส้นทางได้ว่าเป็นยังไงมีหินไหมหลุมลึกหรือเปล่าไม่ต้องเดินออกไปนอกรถเพื่อไปมองเราใช้กล้องตัวนี้เป็นตัวมองแทนแต่ ถ้าจะให้ super safe หน่อยสมมติว่ามี navigator นั่งไปข้างๆก็ ให้ navigator ลงไปดูสำรวจเส้นทางบ้างก็ดีนะครับสำหรับเส้นทางออฟโรดแบบนี้ เดี๋ยวผมไป 4 High เนี่ยแหละครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันย่ำแย่จนต้องใช้ 4 Low หรือโหมดอะไรต่างๆที่มีในนี้นะ ก็เดี๋ยวค่อยไปปรับหน้างานอีกทีหนึ่งครับ เริ่มมีการลงทางชันนะครับอาวุธลับของเขาอย่าง Hill Descent Control ก็มีเราใช้งานได้นี่ กดให้มันทำงานและระบบควบคุมความเร็วลงทางชันครับ หน้าจอเขาก็จะแสดงการทำงานเอาไว้ครับ เราก็เปิดมันซะ นะครับแล้วก็ปล่อยให้ระบบมันทำงานไป คือเขาจะควบคุมความเร็วไว้ประมาณสัก7 ถึง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอย่างที่เห็นตอนนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วนะครับผมให้ตัวของระบบเนี่ยเป็นช่วย ในการเบรกช่วยในการชะลอความเร็วเขาเอาเครื่องเอา engine brake กับเกียร์มาทำงานให้ประสานการทำงานกันแล้วก็ดึงอย่างเงี้ยมันจะไม่ไหลพรวดลงไปทีเดียวแต่โอเคถ้าเกิดว่าเราเติมคันเร่ง เขาก็จะปลดตัวเองออกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กลับมาอยู่ที่ ความเร็วที่เขากำหนดไว้ ก็จะกลับมาล็อกให้เหมือนเดิมครับ ท่านผู้ชมเป็นไงครับวันนี้ภารกิจทั้ง on-road และ off-road กับตัวของ Ford Ranger STORMTRAK ครับถ้าถามว่าราคาค่าตัว 1,400,000 นะครับจริงๆแล้ว 1,399,000 บาท คุ้มค่าไหมกับสิ่งของที่ให้มากับราคาที่แพงกว่า Wildtrak ถึง 80,000 กว่าบาท ก็คุ้มนะถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์ ที่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เสริมเหล่านี้ ชุดพวกนี้ผ่านการการันตีจาก Ford นะครับ Ford Accessory เขาจัดการมาให้เรียบร้อยเลย ซึ่งถ้าไปติดตั้งร้านข้างนอกเนี่ยราคาผมว่าไม่หนีเผลอๆจะแพงกว่าด้วยซ้ำแล้วก็ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นตัวระบบ e-shifter ที่มีเข้ามาให้ก็ทำให้ขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับปรับเปลี่ยนเกียร์บวกลบได้เลยแต่คุณต้องทำความคุ้นเคยหน่อย ระบบเทคโนโลยีต่างๆทันสมัยนะ Terrain Management System นะครับขาดไปเพียงแค่บาร์5โหมดเดียวเท่านั้นไม่งั้นก็ขึ้นไปเทียบเคียงการลุยของ Raptor ได้เลย Differential Lock หลังเป็นไฟฟ้ามีให้มาครบตัวช่วยในการลุยครับถ้าอยากสัมผัสกับตัว Ford Stormtrak ครับลองไปติดต่อกับทาง ฝ่ายขายของโชว์รูม Ford ทุกแห่งทั่วประเทศครับมีรถทดลองครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
Mazda 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
สนับสนุนโดย Mazda Ford Primus Auto House BRG เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้รถใหม่น่าสนใจเข้าตลาดกันเป็นแถวเลยนะครับ และบางรายเข้ามาแล้วเปิดราคาขึ้นมานี่น่าสนใจจริงๆครับ โดยเฉพาะ 2 ค่ายนี้นะครับ ค่ายจากจีนครับ แล้วก็เกาะกระแสรถไฟฟ้ากันมาด้วยนะครับ นั่นก็คือ Great Wall Motor และก็ BYD ครับ เปิดราคาพร้อมๆกันเลยครับ Great Wall Motor เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของเขานะครับ นั่นก็คือแท้งเป็นรถที่เข้ามาเสริมแกร่งในตลาดรถยนต์ SUV Off-Road นะครับ ไปเริ่มกันที่ Tank 500 HEV นะครับ เป็น SUV Premium Off-Road เปิดตัวรุ่นโปรในราคา 249,000 บาท และในรุ่น Ultra นั้นเปิดตัวที่ราคา 2,269,000 บาท และอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Tank 300 HEV ก็เป็นรุ่นที่ย่อมลงมาเป็น SUV Off-Road เช่นเดียวกัน รุ่นโปรราคา 1,649,000 บาท และรุ่น Ultra นั้นที่ราคา 1,799,000 บาท บริษัทเลเว่ออโตม t ทีฟจำกัดเปิดตัว BYD รุ่นใหม่ของเขา ซึ่งเป็นรถไฟฟ้านำเข้ารุ่นที่ 3 แล้วนะครับ และคันนี้ชื่อว่า Seal เป็นพรีเมียมสปอร์ตซีดานเจ้าของกำลังถึง 523 แรงม้า มีแรงบิด 670 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 เพียง 3.8 วินาที รุ่นนี้ก็เปิดตัวกันที่ราคาเริ่มต้นรุ่น Dynamic 1,325,000 บาท และรุ่นท็อปเป็น AWD Performance 1,599,000 บาท และอีกหนึ่งรถยอดนิยมนะครับ นั่นก็คือ Honda Accord นะครับ เป็นเจเนอเรชันที่ 11 แล้วบก.จุ๊บพาไปดูครับ
ด้านหลังผมครับ Honda พร้อมเปิดตัวของซีดานหรูรุ่นล่าสุดของเขานะครับกับ Honda Accord Gen 11 สำหรับ Honda Accord ใหม่นะครับทาง Honda Automobile ประเทศไทยนั้นจะแยกออกเป็นทั้งหมด 3 รุ่น และเน้นขุมพลังขับเคลื่อนในรูปแบบของเทคโนโลยี eHEV เท่านั้นนะครับ 3 รุ่นที่ว่าได้แก่รุ่น E EL และรุ่นท็อปในส่วนของ RS การปรับปรุงในครั้งนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับ New Look ลุคใหม่พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่คุณผู้ชมครับ Honda Accord Gen 11 นั้นนะครับ มีการปรับสัดส่วนใหม่ ความยาวตัวถังเพิ่มมากขึ้น 68 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองจะส่งผลให้ห้องโดยสารมีความใหญ่โตมากยิ่งขึ้น การออกแบบนะคอนโซลหน้ากับแผงข้างเนี่ยเขาบอกว่า ออกแบบให้มันเป็นชิ้นส่วนเดียวกันนะครับ มันจะมีความ ล้อกันอยู่นะครับ ทั้งแผงข้างแล้วก็ตัวของคอนโซล ชุดมาตรวัด 10.2 นิ้วนะครับ ส่วนในตัวของจอกลาง 12.3 และจอกลางตรงนี้นะครับ การควบคุมการ control จอกลางเนี่ย ทาง Honda ออกแบบตัวควบคุมมาใหม่ นี่ เท่ๆนะฮะ เลือกเล่นได้หลากหลายนะ จอกลางที่บอกว่า 12.3 นิ้วเนี่ย ตัวสกรีนหน้าจอก็ทันสมัยนะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลายรูปแบบอยู่ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ว่า Google Built-in เขาติดตั้ง Google เนี่ย ไว้ให้ทำงานร่วมกับหน้าจอกลางตรงนี้ ทั้ง Google Assistant Google Play Google Map คุณเรียกมาโชว์แสดงที่หน้าจอนี้ได้เลย ท่านผู้ชมครับ Honda Sensing ใน Gen 11 นั้นมีการเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาครับ Sensing ที่ว่านะครับที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือตัวของระบบไฟ ระบบไฟเนี่ยที่เป็น Sequential LED นะครับ จะมีความเป็น เขาเรียกว่าเป็น Adaptive Sequential LED คือสามารถปรับเองได้อัตโนมัตินะครับ ที่เพิ่มเข้ามา รวมถึงอีกหนึ่งตัวครับ ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่นอกจาก Stop and Go แล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวเตือนนะครับ ให้เคลื่อนตัวตามรถคันหน้า พวกเตือนออกนอกเลนนะครับ Adaptive Cruise Control เตือนพร้อมดึงกลับมากลางช่องทางนะครับ หรือ Sensing เดิมนี้ที่มีมาให้กับ Honda ทุกรุ่นเนี่ย อยู่ใน Accord มีหมด ทั้ง 3 รุ่น E EL แล้วก็ ตัวของ EHEV RS นะครับ กับ Accord โมเดลเนี้ยจะใช้ขุมพลังขับเคลื่อนเพียงอย่างเดียว ซึ่งมาจากขุมพลังขับเคลื่อน 2.0 ลิตร มอเตอร์คู่นะครับ ซึ่งเป็นต้นทางขุมพลังไฮบริด ใน Accord ใน Honda CR-V นั้นนะครับที่ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเนี่ยเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้อยู่ที่ 20.5 กิโลเมตรต่อลิตร แต่พอมาอยู่ใน Accord ขึ้นเป็นนู่นเลยครับ 25 กิโลลิตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่เคลมมาจากบริษัทผู้ผลิต คุณผู้ชมครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ รูปลักษณ์ใหม่ มิติใหม่ เทคโนโลยีของตัวเครื่องยนต์ใหม่ ปรับปรุงจากเดิมที่อยู่ใน CRV ประหยัดมากยิ่งขึ้น และก็น่าจะวิ่งดีมากยิ่งขึ้น มีอัตราเร่งที่ดีมากยิ่งขึ้น
ไปติดตามกิจกรรม Primus Green Trip ครับเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับสังคมดีๆครับ บริษัท Primus Auto House โดยจิรพล ลุจิวิพัฒน์กรรมการผู้จัดการพร้อมด้วยทีมผู้บริหารมอบเอกสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้ารถยนต์ Mercedes-Benz ร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่กับการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ด้วยการล่องเรือยอชต์สุดหรูสัมผัสธรรมชาติของท้องทะเลไทยร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากรทางทะเลปล่อยปลาฉลามนักอนุรักษ์ธรรมชาติคืนสู่ท้องทะเลภายใต้ชื่องาน Primus Green Trip ณเกาะครามน้อยสัตหีบจังหวัดชลบุรีกิจกรรมในครั้งนี้รับจำนวนจำกัดเพียง 20 ครอบครัวโดยมีค่าสมัครครอบครัวละ 10,000 บาทซึ่งรายได้ทั้งหมดนั้นจะนำไปร่วมสมทบทุนให้กับองค์กรสาธารณประโยชน์ต่อไปกิจกรรมครั้งนี้เริ่มต้นที่โชว์รูมเบนซ์ไพรมัสสาขาเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราเดินทางมุ่งหน้าสู่ท่าเรือโอเชียนมารีนายอชต์คลับจังหวัดชลบุรีนำคณะขึ้นเรือยอชต์ลำใหญ่สุดหรูพาทุกท่านสัมผัสและดื่มด่ำกับความงดงามของท้องทะเลอ่าวไทยมุ่งสู่เกาะครามน้อยที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติทั้งหาดทรายขาวละเอียดและน้ำทะเลใสราวกระจกชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทะเลแหวกความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นอย่างงดงามทริปนี้มีไฮไลท์คือกิจกรรมการปล่อยปลาฉลามนักอนุรักษ์ธรรมชาติกลับคืนสู่ท้องทะเลไทยเพื่อเป็นการอนุรักษ์และเพิ่มจำนวนปลาฉลามในระบบนิเวศให้อยู่คู่กับท้องทะเลไทยต่อไปหลังจากอิ่มเอมกับความสุขในการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสังคมแล้วและยังได้ดื่มด่ำธรรมชาติที่สวยงามของท้องทะเลไทยก่อนจะได้ล่องเรือผ่านเส้นสายของโค้งทะเลก่อนจะมุ่งหน้าเข้าสู่ที่พักแอนดัสพัทยาจอมเทียนบีชที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบบนหาดนาจอมเทียนเย็นย่ำค่ำเดียวกันนั้นเองงานเลี้ยง Exclusive Dinner Party ในธีม Havana Night ก็ได้เริ่มต้นขึ้นและก็ปิดท้ายด้วยความเพลิดเพลินสนุกสนานไปกับบรรยากาศของเสียงเพลงทำให้งานนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความประทับใจให้กับผู้ร่วมงาน Primus Green Trip ได้จดจำตลอดไป
ประทับใจค่ะ เป็นกิจกรรมที่รักโลกรักสิ่งแวดล้อม แล้วก็รู้สึกประทับใจทั้งกิจกรรมในทะเลแล้วก็ห้องพักที่พักทุกอย่างดูแลดีหมดค่ะ
โอเคค่ะบรรยากาศแบบเป็นกันเองเหมือนกิจกรรมครอบครัวสตาฟโอเคทุกคนเลย
กิจกรรมที่ Primus จัดเนี่ยนอกจากว่าจะให้ประโยชน์กับตัวเราแล้วเนี่ยก็ยังเป็นประโยชน์กับสังคมนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้สำคัญมาก ๆ ที่เป็น key ว่าถ้าทุกท่านนะครับ ซึ่ง เป็นลูกค้าของ Primus เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจมีอาชีพการงานที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับสละเวลาของท่านสักนิดนะครับมาร่วมกันทำสิ่งดีๆ ร่วมกับ Primus นะครับ
นั่นคือเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับและเช่นเคยครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไปกันเลยครับที่ www.autoworldthailand.com ครับ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนถังดับเพลิงที่เหมาะกับรถยนต์ ข่าวไฟไหม้รถยนต์มีให้เห็นเป็นระยะ ซึ่งรถยนต์ยุคปัจจุบันมีระบบการทำงานที่ซับซ้อน มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย ประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนมากขึ้น อาจมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นจนไฟลุกไหม้โดยไม่ทันตั้งตัว เราจึงควรมีถังดับเพลิงติดตั้งไว้ในรถเสมอ รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีข้อแนะนำดีๆเกี่ยวกับถังดับเพลิงมาบอกกล่าวกันในตอนนี้ครับ เพลิงลุกไหม้ในรถมีกี่ประเภท เนื่องจากในรถยนต์มีการใช้วัสดุที่หลากหลาย รวมทั้งมีเชื้อเพลิงที่ติดไฟได้ง่ายอยู่ด้วย จึงมีการแบ่งประเภทของการลุกไหม้ออกเป็น 3 ประเภทคือ เพลิงไหม้ประเภท 1 คือเพลิงที่เกิดจากเชื้อที่เป็นของแข็ง ซึ่งอาจติดไฟได้จากส่วนที่เป็นวัสดุของรถ เพลิงไหม้ประเภท 2 คือเพลิงที่เกิดจากเชื้อเพลิง เช่น น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเครื่อง หรือแก๊สรถยนต์ เพลิงไหม้ประเภท 3 คือเพลิงที่เกิดจากการขัดข้องของระบบไฟฟ้า ซึ่งสามารถเกิดภายในรถได้จากการทำงานผิดพลาดจากแบตเตอรี่ในส่วนของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อถังดับเพลิงจึงจะต้องเลือกถังดับเพลิงที่ครอบคลุมไฟทั้ง 3 ประเภท ชนิดของถังดับเพลิง ถังดับเพลิงชนิดสเปรย์โฟม รองรับการดับเพลิงประเภท 1 และ 2 ข้อดีคือมีน้ำหนักเบา พกพาสะดวก แต่ข้อเสียคือดับไฟได้ไม่ครบทุกประเภท ถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้ง รองรับการดับเพลิงครบทั้ง 3 ประเภท ข้อดีคือราคาไม่สูงมาก สามารถดับไฟได้เร็วกว่าแบบสเปรย์โฟม ข้อเสียคือเมื่อฉีดออกมาผงเคมีจะฟุ้งกระจาย และเมื่อทำการฉีดแล้ว แม้ผงเคมีจะไม่หมด แต่แรงดันจะตก ไม่สามารถใช้งานได้อีก ต้องส่งบรรจุใหม่ ถังดับเพลิงชนิดสารเหลวระเหย รองรับการดับเพลิงครบทั้ง 3 ประเภท ข้อดีคือไม่ทิ้งคราบสกปรกหลังใช้ ใช้ไม่หมดนำมาใช้ซ้ำได้ ข้อเสียคือมีราคาค่อนข้างสูง ถังดับเพลิงชนิดเคมีสูตรน้ำ รองรับการดับเพลิงครบทั้ง 3 ประเภท ข้อดีคือดับไฟได้เร็ว พร้อมป้องกันไฟลุกขึ้นมาติดซ้ำ ใช้ไม่หมดนำมาใช้ซ้ำได้ ข้อเสียคือมีราคาสูงที่สุดเมื่อเทียบกับประเภทอื่นๆ จุดติดตั้งถังดับเพลิงที่เหมาะสม สำหรับรถยนต์ส่วนใหญ่แล้ว การติดตั้งถังดับเพลิงขนาดใหญ่ 15 ปอนด์ไว้ที่กระโปรงหลังถือว่าเหมาะสม ซึ่งจะช่วยรองรับการดับไฟที่มีขนาดใหญ่ได้ แต่สำหรับรถยนต์ที่ติดตั้งถังแก๊สไว้กระโปรงท้าย คงติดตั้งถังดับเพลิงไว้ท้ายรถไม่ได้ เพราะหากเกิดเพลิงไหม้จากระบบแก๊ส จะไม่สามารถหยิบถังดับเพลิงได้ ดังนั้นจึงแนะนำจุดติดตั้งภายในห้องโดยสาร โดยติดตั้งถังดับเพลิงขนาด 2 ปอนด์ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากไว้อย่างน้อย 2 ตำแหน่ง คือที่บริเวณเบาะหน้าใกล้คนขับ และบริเวณพื้นใต้เบาะหลัง นอกจากนี้หากเป็นไปได้ ควรมีอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินอื่นๆ ที่ควรมีติดรถไว้ เช่น ค้อนนิรภัยที่สามารถใช้สำหรับทุบกระจกรถ กรณีที่เปิดกระจกหรือเปิดประตูไม่ได้ ค้อนนิรภัยยังใช้ตัดสายเข็มขัดนิรภัย หากเข็มขัดถอดออกไม่ได้ ถุงมือหนังกันความร้อน ใช้ในกรณีไฟไหม้ในห้องเครื่องยนต์ เนื่องจากความร้อนจะทำให้เราไม่สามารถเปิดฝากระโปรงได้ด้วยมือเปล่า ไฟไหม้รถยนต์เกิดจากจุดเล็กๆ และจากลุกลามอย่างรวดเร็ว หากมีถังดับเพลิงติดไว้ในรถ ย่อมช่วยดับเพลิงที่เกิดขึ้นนั้นได้อย่างทันท่วงที แต่หากไม่มีถังดับเพลิง และต้องรอการช่วยเหลือย่อมไม่ทันการ จากไฟไหม้จุดเล็กๆที่ซ่อมแซมไม่มาก กลับลุกลามจนต้องเสียรถยนต์ของคุณทั้งคันไปตลอดกาล
ท่านผู้ชมครับ รายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายนะครับ ช่วงนี้ฝนยังตกชุกเหมือนเดิมนะครับ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์4ทุ่มครึ่งจนถึง5ทุ่มทางทบ5กด5กับรายการ Auto Motor Thailand ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางโชว์รูม Mazda JP ประดิษฐ์มนุธรรม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ ลากันตรงนี้ครับ สวัสดีครับ